เลขท้ายปีเกิดบอกอะไร โบราณว่าไว้ที่จะพาคุณไปค้นพบเรื่องราว และภูมิปัญญาเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา ในทั้งคืนนี้ แสงจันทร์กำลังทอประกายบนท้องฟ้า ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ และกลิ่นหอมของดอกราตรีโชยมาตามลม ดิฉันอยากจะชวนคุณมานั่งล้อมวงรอบกองไฟกับดิฉัน แล้วมารับฟังเรื่องราวที่จะพาเราไปค้นพบตัวตนที่แท้จริง เรื่องราวของเราเริ่มต้นจากเด็กสาวคนหนึ่งชื่อน้องแพร เธอกำลังสับสนกับชีวิตตัวเอง เธอนั่งอยู่ที่เดิมมาเป็นเวลานานแล้ว ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง เธอรู้สึกเหมือนคนไร้จุดหมาย ไม่รู้ว่าตัวเองมีความพิเศษอะไร เหมือนอย่างคนอื่นๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอได้เดินทางไปหาคุณตาที่บ้านสวน คุณตาของน้องแพรเป็นชายชราผู้ซึ่งมีรอยยิ้มที่อบอุ่น และดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้ คุณตานั่งอยู่ข้างกองไฟยามค่ำคืน และเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามของหลานสาว ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลหรอกหลาน เลขท้ายปีเกิดของเจ้า มันบอกหมดแล้วว่าเจ้าเป็นใคร คุณตาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล น้องแพรทำหน้าไม่เข้าใจ มันหมายความว่าอะไรเหรอคะ เธอถามอย่างสงสัย คุณตาไม่ตอบ แต่เพียงแค่ยิ้มแล้วมองเข้าไปในเปลวไฟ ในความมืดของค่ำคืนนี้ ทุกๆอย่างดูเหมือนจะไร้ทิศทาง แต่เปลวไฟนี้มันจะช่วยให้เราได้มองเห็นเส้นทางของเรา คุณตาหันมามองน้องแพรอีกครั้ง และคืนนี้ตาจะเล่าเรื่องของแต่ละเลขให้หลานฟัง เพื่อที่หลานจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น